ค่ะ
บางทีท่าน กิริยากิจนะกิริยากิจโครงสร้างก็จะเป็นภาพที่ พระอาจารย์โชว์ไว้อยู่อันนี้คือภาพรวมของกิริยากิจทั้งหมด นี่ภาพรวมกิริยากิจ ใจความจะอยู่แค่นี้ ไม่มีมากกว่านี้แล้วเนี่ย หลักๆก็อยู่ในตัวนี้ กิริยากิจก็จะประกอบด้วยองค์ประกอบมี วิภัตติ ที่เราเรียก การ บท บทไม่มีวิภัตติการ วจนะธาตุ วาจก แล้วก็ปัจจัย ที่เราเขียนไม่ได้วิภัตติ การ วจนะธาตุ วาจกปัจจัยนะ ถ้าตามแบบนะแต่โครงสร้างที่เราเห็นก็คือองค์ประกอบที่หนึ่งคือประกอบด้วยธาตุเหมือนกิริยาอาขยาตอันนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีการแตกต่างกัน บวกปัจจัย ปัจจัยใน กิริยาขยาตเขาจะมีประจำหมวดแล้วก็ประจำวาจกแต่ว่าในตัวของกิริยากิจเนี่ยจะใช้ปัจจัยกิริยากิจแล้วก็มีตัววาจก ตัวปัจจัยเองเนี่ยจะกำหนดวาจกซึ่งส่วนใหญ่คือพื้นฐานก็จะเป็นกัตตุวาจก กัตตุวาจกเป็นหลัก ในกรณีที่เขาจะเป็นปัจจัย วาจกอื่นเขาก็จะไปยืมเอาปัจจัยในอาขยาตมาใช้ ในวาจกนะดังนั้นแปลว่ากิริยากิจจะมีปัจจัยเนี่ยสองกลุ่มด้วยกันก็คือหนึ่ง กลุ่มของปัจจัยกิจเองสองปัจจัยประจำแต่ละวาจกที่เขาจะไปเสริมเอาเสริมความเข้าไป ต่อมา ตัวสี่ก็คือวิภัตติตัวนี้ตัววิภัตติเนี่ย ตัววิภัตติเนี่ยใช้วิภัตตินามวิภัตตินามเป็นตัวประกอบ วิภัตตินามเป็นตัวประกอบ ตัวอย่างเช่นว่าถ้าประธานของคำนี้เนี่ยที่บอกว่ากล่าวอยู่เนี่ยประธานที่กล่าวอยู่เนี่ยเขาเป็น บุรุษ ตัว กิริยาของเขาก็จะต้องเป็นบุรุษตามไปด้วย บุรุษตามไปด้วย ก็จะอยู่ในโครงสร้างนี้จะต้องเป็นบุรุษตามไปด้วย ในขณะที่ถ้าเกิดเป็นอิทธิลิงตัววิภัตตินามก็ต้องเป็นอิทธิลิงก็เลยออกออกรูปเป็น
ติง
วทันตีวทันตังก็เป็นนภงสกลิง ที่เอามาโชว์นี้คืออยู่ในเอกวจนะถ้าเกิดเป็นผู้วจนะก็อาจจะเปลี่ยนเป็นวัทันตาอิทธิลิงก็เป็น วัทันติโยนปุงสกลิงก็เป็น วัทันตานิ ถ้าเกิดนปุงสกลิงเป็นผู้พูดนะนะ หรือเป็นผู้ประธานเป็นผู้พูด อันนี้คือปัจจัย กิริยากิจ กับตัวกิริยากิจเองเนี่ยเขาแบ่งเป็นสองกลุ่มด้วยกันคือ กลุ่มทั่วไปก็คือมีตะอันตะมานะตะวันตุ ตาวี ส่วน ที่เราเรียกว่าอับยะยะปัจจัย อับยะยะปัจจัยนี่ อับยะยะปัจจัยเนี่ยเป็นปัจจัย เป็นปัจจัยที่ไม่ต้องผสมด้วยวิภัตนามเราจึงเรียกว่าอับยะยะปัจจัย ซึ่งเวลาเราดูในหนังสือเนี่ย ตัวอับยะปัจจัยเนี่ยมันก็จะไปสอดคล้องกับเรื่องที่เราท่องกันอยู่ในอัพยศัพท์ ที่เรามีเรื่องว่าอะไรบ้าง เรื่อง อุปสรรคนิบาตแล้วก็ปัจจัย อุปสรรคนิบาตและปัจจัย จำได้ไหมเอ่ยอุปสรรคนิบาตปัจจัยอยู่ในอัพยยศัพท์ ซึ่งตัวปัจจัยเองเนี่ยเขาแยกเป็นสองส่วนคือปัจจัยที่ใช้แทนนาม กับปัจจัยที่ใช้แทนกิริยาปัจจัยที่ใช้แทนกิริยาก็คือ อ่ะ ตูนะตวาตวานะ ถ้าใครมีหนังสือไว้บาลีไวยากรณ์ของธรรมกายเนี่ยจะอยู่ที่หน้าที่ นี้
ร้อยเจ็ดสิบเก้า
มันเป็นเรื่องเดียวกันอ่า ร้อยสี่หนึ่งร้อยสี่
ร้อยสี่
หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยสี่ แต่ถ้าเกิดใครมีของวัดโมลี วัดโมลีก็อยู่ที่หน้า เอาอะไรเอ่ยใครเจอก่อน หน้าเก้าสิบของวัดโมลีอยู่หน้าเก้าสิบ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด เหมือนกันก็คือ ปัจจัยที่เป็นกิริยากิจห้าตัวคือตะเวตุงตุนะตวาตวานะ กับปัจจัยที่อาเทศออกจาก ตวาเป็นอับยะยะ แจกด้วยวิภัตไม่ได้ คำว่าปัจจัยที่อาเทศออกจากตวาในที่นี้เขาหมายถึงยะนะนะยะยะปัจจัยแปลงตุนะที่เป็นยะ คราวนี้ถ้าเราเห็นเนี่ยเขาเขียนจะเขียนว่ากาตะเวเพื่ออันทำกาตุงความทำเพื่ออันทำ หมายถึงว่ากาตะเวกับกาตุงเนี่ยพอประกอบเสร็จแล้วเขากลายเป็นคำนามนะไม่ใช่คำกริยา
อืม
จะไม่ถูกใช้กันในลักษณะของคำกริยา เขาจะกลายเป็นคำนาม กาตะเวเนี่ยหมายถึงเพื่ออันทำก็คือถูกใช้ใน ในคำนามที่อยู่ในหมวดเอ่อในวิภัตติจตุถีวิภัตติที่แปลว่าแก่เพื่อต่อ ส่วนตุงใช้ในสองส่วนคือเป็นปฐมาวิภัตติแปลว่าอันว่ากับเป็นจตุถีวิภัตติแปลว่าแก่เพื่อต่อเหมือนกัน แต่พอกาตุนะแปลว่าทำแล้วกัตตวาแปลว่าทำแล้วกัตตวานะแปลว่าทำแล้วสี่ตัวนี้เนี่ยเป็นอับยะยะ
อืม
เรียกว่าอัจยะอับยะยะ อับยะยะปัจจัย สำหรับกิริยากิจนะสำหรับกิริยากิจสำหรับกิริยากิจ ซึ่งในข้อนี้ก็คือเขาก็เอาธาตุเนี่ยไปบวกกับตวาเลยเป็นปัจจัยในกิริยากิจ แต่ว่าในระหว่างกลางเนี่ยมันจะมีตัวกำหนดวาจกอยู่ ที่เห็นในในช่องเนี่ยเขาระบุไว้ว่าถ้าเป็นกัตตุวาจก กัตตุวาจกจะเป็นโครงสร้างนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นปัจจัยวัดปัจวาจกอื่นเขาจะมีกำหนดปัจจัยเพิ่มเติมแต่มันจะมีกฎยิบย่อยกฎยิบย่อยของแต่ละปัจจัยอยู่แต่เดี๋ยวจะค่อยค่อยย้ำอีกทีนึง เรามาดูเรื่องการ เรื่องการเวลาเขาจะบอกเรื่องการ อันตะก็บอกการ อวิยะที่เป็นตัวในที่ก็บอกการเหมือนกันเราไปดูเรื่องเวลากัน อันนี้วิพัฒนาอันนี้เข้าใจแล้วมีเกียรติอธิบายไปแล้วนะ ต่อมา การ การ อันตมานะแปลว่าปัจจุบันแท้แปลว่าอยู่ปัจจุบันใกล้อนาคตแปลว่าเมื่อ
อยู่เมื่อ
แปลว่าเมื่อ ไอ้คำว่าเมื่อในที่นี้เนี่ยเขาใช้ในลักษณะของว่า เราต้องการสื่อสารว่า กิริยาบางอย่างมันมีการทำซ้อนกันเช่นว่าเมื่อมาถึงโรงเรียนได้คุยกับอาจารย์หรือว่าเมื่อนั่งอยู่เมื่อนั่งอยู่เขาเขียนหนังสือแล้ว เมื่อนั่งอยู่เขาเขียนหนังสือแล้วคือต้องการสื่อสารว่า เอ่อก่อนที่เขาจะทำกิริยาถัดไปเนี่ยเขาได้ทำอาการอย่างนี้นะอาการอย่างนี้ก็คือนั่งอยู่แล้วก็เขียนหนังสือ มันจะสื่อสารในลักษณะนี้ต่อมาอดีตการตะวันตุตาวีตะตุนะตวาตวานะแปลว่าแล้วแปลว่าคันแล้ว บอกความจำเป็นคืออนิยตพะ
อืม พึงควร
พึง ควร
ควรพึง ควร
ใช่ ต่อมาปัจจัยที่เป็นกิริยากิจจะเป็นเครื่องหมายการนะ เขาก็จะบุระบุย้ำอีกทีหนึ่งเครื่องหมายการคืออันตามานะบอกยมราการแปลว่าอยู่หรือเมื่อ ตะวันตุตาวีอนิยตพะบอกอดีตการแปลว่าแล้วหรือคันแล้ว คันแล้วใช้เฉพาะตัวนาทิปัจจัยเขาย้ำด้วยนะ คันแล้วเฉพาะตัวนาทิปัจจัย ตะวันตุตาวีตะตัวนี้จะแปลว่าแล้วอย่างเดียวไม่มีคันแล้ว อนิยตพะบอกความจำเป็นแปลว่าพึง คราวนี้ว่าเมื่อประกอบเสร็จแล้วก็จะมีโครงสร้างเป็นวิภัตนาม ในส่วนของ ในส่วนของปัจจัยอันตะมานะ ตะวันตุตาวีตะและกนิยตพะเนี่ย ตัวเจ็ดตัวนี้จะมีข้อพิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า ตัวเขาเองเนี่ยมันเป็นกิริยากิจ อีกอย่างอย่างหนึ่งก็คือเวลาประกอบเขาใช้วิภัตนาม เมื่อเขาใช้วิภัตนามเนี่ย ตัวเขาเองสามารถทำหน้าที่เป็นคำคุณนามได้ที่เราเรียกว่าวิเศษณะ ตัวอย่างเช่นโครงสร้างนี้ นี่นะ สาโอโลเกนตีแลดูยูเถรังซึ่งพระเถระข้าฉันตัง ข้าฉันตังตัวนี้ถามว่า เป็นคุณนามของใคร ของพระเถระ ของพระเถระ
อืม
แล้วข้าฉันตังตัวนี้ทำหน้าที่เป็นอะไรทำหน้าที่เป็นคุณนาม เพื่ออะไรเพื่อบอกลักษณะของพระเถระว่า สาอันว่าสาก็คือยกว่านางสักคนหนึ่งได้แลอยู่แลดูอยู่ ซึ่งพระเถระ ผู้ไปอยู่ เขาว่าไปอยู่ในที่นี้หมายถึงว่าเขาเจาะจงไปว่าเอาพระเถระที่ไปอยู่นะ บอกลักษณะพระฉันตังตัวนี้จึงทำหน้าที่เป็น คุณนามเป็นคุณนาม เป็นคุณนามในขณะที่โอโลเกนตีตัวนี้ทำหน้าที่เป็นกริยาของตัวสาเอง อาจจะเป็นสาอิทธิอันว่าหญิงนั้น โอโลเกนตีแลดูอยู่ ตัวนี้เวลาแปลเราก็จะแปลว่าแลดูอยู่ แต่พอถึง ซึ่งพระเถระคัจฉันตังตัวนี้เราแปลว่าไปอยู่ไหมเราไม่ได้แปลว่าไปอยู่ เราแปลว่าผู้ไปอยู่ ผู้ไปอยู่เพราะว่าคัจฉันตังกลายเป็น คุณนามของเถรังและเถรังและ คัจฉันตังตัวนี้จึงมีน้ำหนักเท่ากับคำว่าเช่น ดำขาวผู้เป็นบัณฑิตผู้เป็นบาปความหมายเท่ากัน แล้วเรากำหนดรู้ได้อย่างไรกำหนดรู้ด้วยจากวิภัตติ มีลิงและวิภัตติวจนะตรงกันเห็นไหมเถรังเป็น ทุติยวิภัตติเอกวจนะคัจฉันตังก็เป็น ทุติยวิภัตติเอกวจนะ นี่เป็นข้อพิเศษของเขาข้อพิเศษของเขา อ่า ต่อมาดู ตารางรูปที่เขาเริ่มจะอาจจะ อธิบาย มา ปวดหัวนิดนึงเขาบอกว่าปัจจัยประจำหมวดธาตุปัจจัยประจำหมวดธาตุเรียกว่า วิกรณปัจจัยปัจจัยที่แบ่งธาตุเป็นหมวดต่างๆซึ่งเป็นปัจจัยในกัตตุวาจกนั่นเอง หมายถึงว่าปัจจัยประจำหมวดธาตุคือ กิริยากิจเองเนี่ยเวลาเอาธาตุมาใช้เนี่ยมันอาจจะมีปัจจัยที่ประจำธาตุของเขา ประจำธาตุของเขาไม่ทั้งหมดนะ บางตัวถึงว่าเป็นปัจจัยที่อยู่ในกัตตุวาจกในอาขยาตเอามาใช้ใน ในกลุ่มของกิริยากิจก็ยังต้องใช้อยู่แต่บางศัพท์ก็ไม่ใช้ใช้ธาตุเขาโดดๆเลยไม่ออกปัจจัยมาก็มี ต่อมา ตัววาจก วาจกเนี่ยจะถูกกำหนดไว้อย่างนี้ว่าอะไรกิตตปัจจัย อันตะตะวันตุตาวีเป็นเครื่องหมายกัตตุวาจก และเหตุกัตตุวาจก อนิยตัพพะเป็นเครื่องหมายกัมมวาจกเหตุกัมมวาจกและภาววาจก มานะตะตุนะตวาตวานะเป็นเครื่องหมายวาจกทั้งห้า แล้วท่านก็เน้นไว้เห็นสีเข้มๆไว้ว่า อนิยกับตัพพะใช้คุมภาคได้ ใช้คุมภาคในที่นี้ก็หมายถึงว่า ใช้ในลักษณะที่มีน้ำหนักเหมือนกิริยาอาขยาตได้เลย เหมือนจะพูดไวไป ดูพูดไวไป ต่อมา อันนี้ท่านคะเน้นว่า แต่ว่าวาจกว่าพอใช้จริงเนี่ยแต่ละปัจจัยไม่เหมือนกันนะ อันอันตปัจจัยเวลาใช้ก็เป็นแค่กัตตุวาจกกับเหตุกัตตุวาจก ตะวันตุตาวีใช้แค่กัตตุวาจกเท่านั้น เหตุกะจะไม่มีใช้ ต่อมาอานิยกับตัพพะใช้ในกัมมวาจก ตัพพะก็ใช้ใน กัมมวาจกได้ เหตุกะเหตุกรรมเหตุกัมมวาจกแล้วก็ภาวะวาจกภาวะวาจกตัวเนี้ย จะต้องเป็นธาตุที่ไม่เรียกหากรรมนะ ธาตุที่ไม่เรียกหากรรมเช่นคำว่าไป คำว่าไปพอไม่เรียกหากรรมปุ๊บ เราไปประกอบโครงสร้างเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็เลยได้ว่าไม่มีประธาน แต่ว่าพอเป็นกรรมวาจก กรรมเรียกหากรรมตัวกรรมมันจะกลายเป็นประธานกรรมวาจกถ้ากิริยาที่มีกรรมเป็นประธานก็กรรมนั่นแหละกลายเป็นประธานของประโยคทันทีเลย เหตุกรรมก็เหมือนกันถ้ามันมีเรียกหากรรมกรรมก็กลายเป็นประธานไป ตัวตาก็จะเป็นโครงสร้างเดียวคล้ายคลึงกับตะปัจจัยอนิยกับตัพพะ อนิยกับตัพพะจะเป็นโครงสร้าง คล้ายคล้ายกับ คล้ายกับตะปัจจัย กัตตุวาจก ธรรมวาจกเองเนี่ย ตัวตะเนี่ยเขาเพิ่มกัตตุวาจกเข้ามา เพราะว่าตัวเนี่ยสามารถทำตัวเป็น ใช้วิภัตนามแล้วสามารถเป็น เป็น กัตตุวาจกได้ในกรณีที่ว่า ไม่เรียกหาเขาเรียกว่าไม่ ไม่มี ไม่เรียกหากรรม ตัวตับปัจจัยพอไม่เรียกหากรรมปุ๊บจะถูกกลายเป็นกัตตุวาจก ตัวอย่างเช่น ตัวอย่างเช่นไม่กี่ไม่มีตัวอย่างคโตไปแล้วอย่างเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะต้องมีตัวอย่างข้างล่างเดี๋ยวเราค่อยค่อยค่อยไปชี้ดู ต่อมา มานะปัจจัยนะมานะปัจจัยเนี่ย เป็นได้สี่วาจก กัตตุกัมมะเหตุกัตตุแล้วก็เหตุกัมมะแต่เป็นภาวะไม่ได้ ตวาปัจจัยเป็นกัตตุวาจกกับเหตุกัตตุวาจกเวลาใช้จริงๆตวาปัจจัยจะเป็นแค่กัตตุกับเหตุกัต ต่อไปเรามาดูตัวอย่างนะวาจกเหมือนในอาขยาตให้ดูรายละเอียดในผังวาจกในกิริยากิจเขาจะพยายามอธิบายอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวค่อยอธิบายโครงสร้างนี้ รูปของกิริยาในลิงทั้งสามไม่รวมรูปปัจจัยที่มีการแปลงนะ อันตปัจจัยเมื่อเป็นปุงลิงก็กลายเป็นอันโต อิทธิลิงเป็นอันตีนปุงสกลิงเป็นอังตัง ตะวันตุกลายเป็นตวา ตวาตีตะวันตังอันนี้ตัวท้ายที่เปลี่ยนตาวีตาวินีตาวิ อนิยะเปลี่ยนเป็นอนิโยอันนี้ประธานเป็นปุงลิง อนิยาประธานเป็นอิทธิลิงที่เป็นถูกกระทำนะประธานที่เป็นผู้ถูกกระทำ กรรมสมุสกลิงก็เป็น อนิยังเช่นกาลนิยังกิจอันบุคคลพึงทำกาลนิยัง นิโยอันนี้นิโย อันนี้เนื่องจากว่าธาตุเขามีรอเรือนะรอเรือนำหน้าเนี่ยธาตุที่มีธาตุที่ลงท้ายด้วยละหรือหะ นอนหนูเขาจะเปลี่ยนเป็นนอนเนน เราก็เลยเห็นกาละนิยังกาละนิยังนี่กาละนิยังเป็นตัวนี้ ต่อมาตะโพตะพาตะพัง ตะโพก็เป็นปุงลิงตะพาอิทิลิงตะพังนปุงสกลิง อืม ต่อมา มานะมาโนมานามานังตาก็เหมือนกันโตตาตังตัวนาทิ ไม่มีการแปลงเป็นตวาตวานะหมดเลย โครงสร้างวาจกตัวนี้เขาพยายามอธิบายให้ฟังถ้าเป็นกัตตุวาจกเนี่ยมันจะได้รูปอย่างนี้ปัจจันโตปะจัง ไอ้ที่ปัจจังเนี่ยเนื่องจากว่าเกิดจากการไปผสมแบบ พระวันตศัพท์ จำพระวันตศัพท์ได้ไหมเอ่ยพระวันตศัพท์แจกเป็นพระวัง พระวันตาพระวันโตโพนตาโพนโตเปิดหนังสือด้วยกัน เปิดหนังสือด้วยกันก่อน ถ้าท่องได้แล้วเขาจะเอามาใช้ในเรื่องนี้ เปิดไปของธรรมกายนะของธรรมกายจะหน้าที่ อยู่ไหนแล้วเนี่ย
สี่สิบสาม
อ่าสี่สิบสามโอเคแล้วของวัดโมลีหน้าที่เท่าไหร่ วัดโมลี ให้ดูกันไหมปกติใช้ของโมลีหรือธรรมกายโยมบุญยนุใช้ของของ
ใช้ของวัดโมลีอยู่
ของ อ่าวัดโมลีหน้าที่เท่าไหร่
หน้าที่สี่สิบห้าค่ะแจก
อ่า
พระควันตุใช่ไหมคะ
แจกพระวันตะ สี่สิบเจ็ด
พระวันตะ
หน้าสี่สิบเจ็ด หน้าสี่สิบเจ็ด
ผู้เจริญ
ใช่พระวันตะผู้เจริญ นี่ นี่วิธีแจกเขาพระวันตะพอไปถึงปุ๊บรูปเห็นเป็นพระวังอันนี้ก็เห็นเป็นปะจัง ปะจัง
ปะจัง
ปะจังใช่ปะจังนี่แปลว่าหุงอยู่นะเป็นอันตปัจจัย เนื่องจากเขาไปแจกแบบพระวันตะ ไปแจกแบบพระวันตะ ต่อมาปัจจธาตุบวกมานะปัจจัยก็ปัจจมาโนง่ายๆถ้าโต ต่อไปถ้าเป็นพวกตะวา ก็ปะจิตวา
ปะจิตโต
ถ้าเป็นตะวันตกก็เป็นปะจิ ตะวา ปะจิตะวา ไม่ใช่ปะจิตวา นะอันนี้เขาแยกหรือถ้าเป็นตาวีเป็นปะจิตาวี ต่อไปกามาวาจก ที่มีอนิยะกับตัพพะและก็มานะนะถ้าอนิยะตัพพะเขาก็แค่เอาปะจะไปแปะเลยเป็นปะจานิโย ปะจิตตโพ ตัพพะปัจจัยมีข้อพิเศษอยู่ถ้าเกิดว่าตัวธาตุเขาเองเนี่ยไม่ใช่เป็นไม่ได้มีสระอะอ่าสระเอหรือสระอีหรือสระเอ ตัวเขาเองเนี่ยก็จะต้องประกอบด้วยสระอีเอาอีไปข้างหน้าหรือมีการแปลง ถ้ามีการแปลงระหว่างปะจาบวกตะพะเนี่ย มีการแปลงปุ๊บจะไม่มีสระอีถ้าไม่มีการไม่มีสระไม่มีสระอี ถ้าเกิดไม่มีการแปลงต้องมีสระอีเสมอเกือบทุกครั้งเกือบทุกครั้งไปถ้าไม่มีการแปลงนะ ไม่มีการแปลง ปาจิตตโพ ต่อมา มานะปัจจัย ยะอาอ่ายะปัจจัยกบีอาคมนะยะ ตอนเข้าไปที่ธาตุเป็นปัจจิยมาโน ในขณะเดียวกันยะปัจจัยเมื่อไปบวกกับจอจานอาจจะมีการแปลงกลายเป็นปัจจมาโนได้ ด้วยด้วยอำนาจของยะที่ไปบวกกับท้ายธาตุนะท้ายธาตุจะธาตุเนี่ย ปัจจมาโน ต่อมาถ้าบวกตับปัจจัยเป็น ปะจิโต ถ้าไม่มีการแปลงก็ต้องมีสระถ้ามีการแปลงตะก็หายไปเลยสระก็ไม่มีด้วยกลายเป็นปักโก อันนี้เป็นศัพท์เฉพาะนะศัพท์เฉพาะในที่นี้คือ ไม่ได้ไม่ได้เอากฎนี้ไปใช้กับได้ทุกคำแต่ให้รู้ว่าว่าปักโกมาจากปัจจธาตุ บวกตับปัจจัยเข้าไปเป็นปักโก ต่อมาเหตุครับกัตตุวาจกอันตมานะตวานะอันนี้ไม่ยากอะไรเหตุกัตตุวาจกก็เป็นปาเจนโตปาเจนโตมาจากอะไร มาจากปัจจธาตุบวช เนปัจจัย เนปัจจัยเนปัจจัย บวกเนปัจจัยด้วยอำนาจของนะทีคัต้นธาตุอย่างที่ต้องพืชต้นธาตุที่เราเรียนเมื่อวานนะที่เราเมื่อเรียนเมื่อวาน ปะก็เป็นปาอีเป็น อีเป็นอะไรพืชต้นธาตุอีเป็น เอ อุเป็น โอ
อืม
เอ่ออีอาเป็นอานี่อาเป็นอาอีเป็น เออุเป็นโอ ด้วยการพฤษหลักการพฤษ การพฤษ ต่อมาอันนี้ปาจาปยมาโนเนื่องจากว่าเอาปัจจธาตุไปประกอบกับ นาปยะ นาปยะใน เหตุกัตตุวาจกในหมวดอาขยานั่นเองเอามาใช้ในเรื่องนี้ ประกอบเสร็จปุ๊บตัวนี้จะกลายเป็น เหตุกัตตุวาจก ที่เป็นกิริยากิจ อย่างใครสักคนหนึ่งให้หุงอยู่ ปาจาเปตวาอันนี้ก็เหมือนกันเอาเสียนใช้นาเปปัจจัยใช้เนนาเปปัจจัยเน นาปยะนาเปที่เขาเอามาให้ดูนามา
นาปิยะนาเป
อันนี้นาเปดูออกไหมเป็นนาเป เพราะต้นธาตุเดิมคือปะจะธาตุทีคัดต้นธาตุกลายเป็นปานะกลายเป็นปา
นาเป
แล้วก็นาเปก็ยังเห็นอยู่สระอาแล้วก็สระเปสระเอแล้วก็เปนะ
นา เป
โอเค อ่ะเดี๋ยวตัดก่อนเดี๋ยว ต่ออีกยกหนึ่งแต่ตัดไปก่อน เอ่อตัดตรงไหนล่ะเนี่ย
อืม
ที่ตัดไม่เจอ อ่ะโอเค